อ่ะครับกลับมากลับมากันต่อเลยนะผมขออนุญาตนะเอา game mode บินมานะเมื่อกี้ผมตายนะไปรอบนึงโอ้โหโอ้โห frame rate drop นะฮะ เราตอดมันดีกว่า ผมขออนุญาตนะ game mode บินมาเพราะว่าของมันจะหายนะ อ๋อนี่มันยิงไงไหม โอเคโอเคเข้าใจแล้ว ผมยิงต่อดีกว่า อ๋อชักแล้วก็ อย่างนี้เหรอ โอเค มันเยอะนะครับรอบนี้เพราะว่าแบบ น่าจะเป็นไฟสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่แน่ใจโอ้โหหลบแบบดิจิตอล อืม ผมสู้ตัวธนูไม่ได้เลยนะครับโคตรเก่งนะตัวธนูโคตรแรงอ่ะยิงไอ้ที่มันขี่ควายยักษ์นะครับไอ้ควายถึกนะฮะ อย่างแรงนะครับ ตายไปสองรอบแล้วฮะขออนุญาตใช้ game mode จริงๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเออแบบ มัน ไกลมากนะครับจากพิกัด อะไรอะ ทำไมมันขึ้นเป็นรูป ไอ้อะไรบินบินมันคืออะไรวะนั่นอะไอ้นั่นไอ้นั่นโกเลมตาย อืม sniper ครับถ้าใจคุณนิ่งพอทุกอย่างเป็น sniper ได้ฮะพี่เบสกล่าวไว้ฮะ อืม อืม ไอ้ควายนี่โคตรแรงนะครับ เชี่ยไม่ได้แล้ว โอ้ถึกถึกควายถึก โอ้ โอ้โหควายถึก ควายถึกเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย คืออะไรวะ โอ้แบบเจ็บเจ็บเจ็บตอนนี้เจ็บ กินก่อนเลยกินไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต่อเราต่อไปเรื่อยๆ อือ อือ เลสุดท้ายเหรอมึง เลสุดท้ายเหรอ ไฟตัวตัวลูกผู้ชายมาดิครับ เอ็น พี ซี นี่จะตายหมดแล้วมั้ง มีตัวอะไรบินบินมันคืออะไรวะน่ะผมไม่เข้าใจจริงๆนะ มันเป็นผมเป็นไมครับแบบเล่นแบบพักงงแงงงงแงงอ่ะหนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองอะไรพวกนี้นะ เอาไอ้วีนั่นก่อนเอาตัวบนก่อนฮะ ขอตัวบนก่อนแล้วกัน ตัวบนก่อนนะครับ ขอตัวบนก่อนนะครับสวย แล้วก็ ตัวนุ ควายถึกนะครับ ไม่ได้แล้ว โอ้โหแรงมากฮะแรงมากฮะ ตายสวยตัวเดียวนะครับ โห ได้แล้วแหละน่าจะได้แล้วนะ หมดแล้วหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจแต่ว่าตัวบินบินนี่มันคืออะไรผมไม่เข้าใจจริงๆนะ ตัวบินบินอะ <laughs> นางฟ้า เอ้ยเรามีอะไรแลกบ้างเนี่ย มันมี emerald ตั้งยี่สิบสามอันนะครับ อ่ากล่าวสวัสดีกันด้วยเลยนะอ่าสวัสดีย้อนหลังแม่งเลยนะครับ อ่าเราจะลดคำหยาบลงนะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วแหละ part นี้นะฮะ ไม่มีอาชีพแล้ว ได้เหล็กมาสามนะครับ ปลุกปลุกปลุกให้หมดนะ มีมีแต่ farmer นะครับอยากได้ของแบบ ยังไง สมุด enchant นะครับอยากได้อย่างนี้นะ อ้าวโหปิดประตูใส่ด้วยขอโทษ อันนี้อาชีพอะไรเนี่ย อาบัง มันคืออะไรนี้ มันก็หายไป มันคืออะไรวะ อ๋อ โดนพิษอีก ต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ต้องใช้แบบ เอ่อเกมโหมดบินมานะ ไกลมากนะครับขนาดบินมายังไกลคิดดูแล้วกัน เออนี่อะไรเนี่ยตัวมันคือตัวอะไรวะเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ยมันเป็นผีเหรอ มันคือผีใช่ไหม โอ้โห โอ้โห เออทำบ้านทำเกาะเกาะ diamond เลยฮะเราอยากหาตัว enchant ต้องเป็น blacksmith ใช่ไหม ไม่น่ามีมั้งหมู่บ้านนี้ อืมไปพี่ เอ็น พี ซี ฮัลโหล ทำลูกกันในไวเดอร์ iron golem ก็ตายไปแล้ว เอ้ของก็ดีนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ดีนะดีนะเนี่ย <laughs> โอ้โห เราแล้วก็จากไปนะเป็นผู้พิทักษ์นะฮะ เราจะไป ดินแดนอันไกลโพ้นตรงนู้นก่อนนะครับแล้วก็เราจะกลับบ้านกันนะฮะประมาณ part นี้ก็ประมาณยี่สิบนาทีเหมือนเดิมแหละไม่เกินนะครับ ไม่รู้กี่นาทีแล้วจำไม่ได้นะครับ เฮ้ยเรากำลังช่วย เอ็น พี ซี โอ้โห จากฮีโร่กลายเป็นไอ้โง่ไปในพริบตา คือแบบมันไกลจากบ้านมากนะพิกัดรถเจ็ดร้อยแล้วบ้านเราอยู่เป็นพันนะ โอ้โหแล้วแบบต้องบินมาขนาดบินยังไกลอ่ะ คิดดู เออ ไม่ทันไม่ได้เลขเลยนะหมู่บ้านนี้ ติดเอ่อ ติดสถานะอยู่แล้วตอนนี้ แล้วก็ผจญภัยตาม เราไปนะครับ สมุไรพเนจรนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเก่าเลย อาจจะท่านละ อาจจะไม่เก่าหรอก เราจะไปไหนเนี่ยเราต้องมีจดหมายก่อนนะ เหมืองไม่ลงฮะพานี้ เอ้ยอยากได้กางเกงกางเกงใช้เจ็ดเจ็ดหรือเปล่า โอ้โหเกือบแล้ว ไม่อยากขึ้นเขาอะ อ้อมดีกว่า อ้อมมันก็ไกลกว่านะ ขึ้นเขาง่ายกว่านะครับ <coughs> กำลังคิดนะว่าจะ เราจะกลับบ้านยังไงนะครับ แม่งอย่างไกลนะโอ้โหทะเลอีกแล้ว เฮ้ย เรือ เรือ เรือเกยตื้น ทำไมก็ต้องตื่นเต้นด้วยวะมันหายากกว่านี้ น่าจะไม่ใช่อะไรที่หายากละมั้ง แบบอืมตัวนี้มันก็สวยนะ อยากจะทำ safe house ไว้ตรงแถวๆนี้เหลือเกิน นะครับ ไม่ทันแล้วราคาแกะไปสองตัวนะครับ ได้เตียงเตียงใช้สาม เราจะสลับเล่นทำไมเนี่ยเออเข้ามาในเรือดิมีอะไรบ้างวะ ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คบ้านเราดีไหมเนี่ยแต่ว่ามันไกลมากนะครับโหลบพันกว่า พิกัดลบพันกว่านะพิกัดเนี้ย มันหายากกว่านี้ มันคืออะไรครับเนี่ย เรือแต่มันรู้ว่าคือเรือ แต่ว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่เชื่อว่าไม่มีอะไร ต้องเรือ แล้วมันอยู่ข้างบนเรือวะมันอยู่นี่เปล่าวะ ต้องดูอะ น่าจะอยู่ข้างบนมั้ง อ้าวไม่มีอะไรเฉยเลย จริงป่ะเนี่ยที่ไม่มีอะไรเนี่ย เหรอไม่มีอะไรจริงดิ จริงนี่ แล้วเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรวะ เอ่อ ประกอบมาซ่อมเลย เกาะไม้ดาบเอ้ยขวาน อะไรอีก หมดแล้ว โอ้ลบพิกัดพันกว่านะครับ อยากหาอะไรอยากหาโอ้โหเยอะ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 เด้อเยอะเด้อ ตายไปสองรอบ ขออภัยด้วยนะครับที่ใช้เกมโหมดบินมา ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยเอ้ยไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ามัน ไกลจริงๆนะครับ ไปตรงนู้นดีกว่า พันนี้จะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะเพราะแบบผมชอบผจญภัยไง จะกลับบ้านเลยดีไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้าน พี ซี สัก เรามีเอเมรอนตั้งยี่สิบห้าอันนะ เราฮะ อ๋อนี่เสบียงสำคัญเหรอ มันทำไมมันเหลือแค่นี้วะ น่าจะน่าจะหายนะครับ อืม อันนี้โอ้โหเนื้อแกะไม่ได้เก็บมาด้วย โปรตีนชั้นดีฮะ นี่มันลา ลาใช้แครอทป่ะมีแครอทไหม มี รู้สึกว่าเราจะได้ผ่าเดินทางใหม่แล้วนะครับ น่าจะใช้แครอทก่อนใช่ไหม อืมแล้วก็เอา แล้วก็ยังไงวะ เอารักกูเฉยเลย แล้วไง แล้วไง รักกูแล้วไง รักกูแล้วไงนี่ มันขี่ยังไง กด E อ๋อนี่ไอ้เหี้ยโง่นาน เฮ้ยโฮ้ยนี่ไงผ่าเดินทางใหม่ของเรา นี่ครับโอ้โห สุดยอด กระโดดได้ปะ ได้ด้วย นี่ต้องให้อาหารมันเหมือนของจริงปะเนี่ย ปัญหาคือกูจะพามันกลับบ้านยังไง เออว่ะน่าคิดว่ะ <laughs> แล้วมันเป็นเกาะด้วยนะประเด็นอ่ะ เป็นเกาะด้วยนะครับประเด็นเนี่ย อืมเราหาอะไรเดี๋ยวตอนนี้เราหาหมู่บ้าน พี ซี นะครับ ก็ต้องหาอีกหมู่บ้านหนึ่งอะ โอ้โห ก็โอเคนะเนี่ย เราก็จำใจทิ้งเจ้าลา ไว้นะครับ อ้าวปล่อยกูเฉย ไปดิ อ้าว อ้าวว่ายน้ำไม่ได้เหรอนี่ อ้าว เฮียแล้ว เอา saddle คืนมาต้องมานี่มา มานี่มาเร็ว มานี่มาเร็วงงแงงงแง อ้าวของเล่นกูได้แป๊บเดียวแล้วมาเร็วมาเร็ว มาดิ เออมาดิมานี่เร็ว โหแม่งเสียเวลาว่ะ <laughs> โคตรเสียเวลานะ เออ แล้วก็ เอา ไปเลยเจ้าลาน้อย โอ้มันเป็น น้ำแงะ น้ำแงะ โอ้มันก็เป็นเกาะนี่หว่ามันก็เป็นเกาะเหมือนเดิมอ่ะ แสดงว่าที่เราอยู่นี่มันเป็นแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ ฮะ อะไรเนี่ยงั้นเรากลับ กลับบ้านดีกว่านะครับ ส่วนลานี่เราก็ต้องจำใจอ่ะ โอ้โห แต่ม้ามันก็เร็วกว่าอยู่ดีอะ โอ้โหไม่เลือดมันลดด้วย ภาคเก่ารู้สึกว่าเลือดน่าจะลดนะลามัน มันขี่ลงมาได้ไหมวะ ขี่ลงมากลับบ้านเลยมึงเนี่ย เออนายคิดไว้ ขี่ไม่ได้แล้ว กระโดด เจ้าลาน้อย นอกจากตรงนี้แล้วสินะ saddle เรามีหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันมี saddle ในพีระมิดอะแต่ผมไม่ได้เก็บมานะ เดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บนะไม่เป็นไรนะ วันนี้ก็ ถึงบ้านเลยนะครับ เจ้าลาน้อยนะ กลับบ้านแล้วดีกว่า แล้วโคตรไกลพิกัดแม่งเจ็ดร้อยไปเอง อืมเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เราอยู่โอ้โหแล้วแบบไกลมากนะครับ ขับตรงไปเลย ไม่ต้องอยู่เทิร์นไม่ต้องอะไรนะครับ เฮ้ยมันมัน ผมสงสัยนะครับว่าต้นนี้มัน มันมันคือ อ๋อมันไม่น่าใช่นะครับ คือผมคิดอยู่ในหัวตอนนี้ว่ามันเป็น เหมือนต้นไผ่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราของได้ของดีไปเยอะนะ เรามี diamond อยู่เยอะเยอะอยู่นะครับ แต่เลเวลเราเนี่ยแปดเองนะฮะเพราะว่าเราตายนะจากเลเวลยี่สิบสองโคตรน่าเสียดายเลยโอ้โหแม่งโชว์โง่ไป เวนเอ้ย จากไม่น่าตายได้ จากไม่น่าตายยังมาตายอีก แต่ว่าผมไม่ไม่ได้เล่นแบบเสกของอะไรมา ช่วยนะ ไม่ได้เสกของมาช่วยนะ แบบเสกของมาแบบมาเล่นนะ ทำเองทั้งนั้นนะ เพราะแบบ ใช้ game mode ในยามจะเป็นไงเพิ่งไปเปิดด้วยนะครับปกติอ่ะอ่า Bedrock Edition นะครับมันจะให้ไปเปิดไอ้ปุ่มอะไรสักอย่างนี่แหละ ปุ่มให้ใช้ชีตได้นะครับ ผมว่าเอ้ยทำไมแม่งบินไม่ได้วะเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมแม่ง game mode ไม่ได้วะพอดูอ๋อต้องไปเปิดนี่หว่า ตรงนี้มันสวย สวยดีเหมือนกันนะครับ อีกนิดเดียวแหละจะถึงบ้านเราแล้วครับ ถือแมปไปเรื่อยๆ โอ้ ไม่นิดหรอกอย่างไกลนะขี่ลงมาไม่ได้ป่ะนี้ ไกลมากนะครับโคตรไกลฮะ โอ้พิกัดร้อยไว้ ลบร้อยไว้ เก้าสิบกว่าเองเนี่ย <coughs> นี่มันเราเราไปข้างหน้าใช่ไหมเนี่ย เราไม่ได้ไปด้านข้างใช่ไหม เออเราก็น่าคิดนะ มันไกลมากนะครับ ก่อนนี้เราผ่านมาแล้วนะ ไกลนั่นเนี่ยไม่ได้ใกล้ๆเลยนะครับ นี่อันนี้นะที่เรามาเจออย่างแรกเลย อืมพิกัดพันกว่าเลย มันก็ยังมีส่วนที่เรายังไม่ได้ไปนะก็คือส่วนที่แถวๆหลังบ้านนะครับที่มันยังเป็น บ้านเรามันก็เป็นเกาะนี่หว่าจะว่าไป มันก็เป็นแผ่นดินใหญ่นะครับ โคตรไกลตัด part ดีกว่านะครับ ไกลมากนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ